เศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรท่ามกลางโลกที่ผันผวน จาก
งานสัมมนาทางวิชาการประจำปี โดยความร่วมมือของ World Bank แบงก์ชาติ และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีเรื่องที่น่าสนใจที่เราเก็บมาฝาก คือ เศรษฐกิจไทยท่ามกลางกระแสเศรษฐกิจโลก
ความสามารถในการแข่งขัน อันนี้น่าสนใจเพราะว่าอันนี้ก็เป็นโจทย์ของรัฐบาลครับเรื่อง FDI ที่จะพาธุรกิจใหม่ๆ เข้ามาลงทุนครับ ก็เริ่มเห็นมีสัญญาณใน EV หรือ Electronics บาง sector แล้วครับ
นั้นณวันนี้อาจจะต้องถึงเวลาที่เขาเรียกว่าการปฏิรูปหรือการ drive ตัวเองไปข้างหน้าเนี่ยโดยการหาความร่วมมือระหว่างกันแต่สิ่งนั้นน่าจะเป็นแบรนด์ของ CLMVT ที่เกิดขึ้นในระยะอันใกล้นี้ครับ
กระแสดิจิทัลแล้วก็กระแส green นะคะหรือความยั่งยืนที่ถ้าหากเราปรับตัวรับกระแสโลกได้อันนี้ก็จะทำให้ธุรกิจของทางภาคเหนือไปต่อได้ในระยะข้างหน้าค่ะ
และอีกเรื่องที่น่าสนใจและเป็นกระแสในปัจจุบันคือเศรษฐกิจสีเขียว
การทำคาร์บอนเครดิตในนาข้าวนะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เกษตรกรไทยนะครับได้ทำในสิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับและก็ยังทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยครับ
ป่ามีความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในภาคเหนือถ้าทุกภาคส่วนร่วมมือกันจะทำให้เกิดโอกาสในภูมิภาคทั้งทางด้านธุรกิจรวมถึงความกินดีอยู่ดีของพวกเราด้วยค่ะ
เป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนที่ต้องร่วมมือกันคิดหาวิธีนะคะ ที่จะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเนี่ยเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจสีเขียวได้อย่างราบรื่น และเห็นผลเป็นรูปธรรมที่สุดค่ะ
งานวันนี้ได้ความรู้ดีๆเยอะเลย สนใจรับชมย้อนหลังได้ที่นี่เลย